เรื่องนักวิทยาศาสตร์สองคนคนทรยศเฮ้ยนี่เพื่อน เราไปทำยากันไหมที่ฉันเคยบอกไว้น่ะ
ทำสิ
อ๋อ นี่เหรอถังที่นายบอกมาเหรอ
ใช่
โอเค เราจะต้องทำนะ
โอเค
อ้าวนายเป็นร้อนทำไมล่ะเพื่อน
นอนเฉยๆ
อ๋อไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมโอเค ฉันจะลองทำยาทดลองแล้วนะฉันจะเริ่มแล้วนะเพื่อน โอเค นี่ทำสูตรนี้อ้าวนายกลับมาแล้วเหรอ ไปซื้อพวกของทดลองมาใช่ไหม
กลับมาแล้ว ใช่
โอเค ซื้อมา เอาไปวางไว้ตรงโต๊ะเลยนะ นี่ฉันได้ยามาแล้วนะเพื่อน
โอเค
ฉันถ่ายทำมาเสร็จ ฉันทำยามาปรุงแบบเสร็จแล้วอ่ะ
ขอเอาไปทดลองนะ
นี่นะเพื่อน เอาไปเลย ใช่เรื่องยาก็ดีอยู่ อร่อย ไม่อร่อยไหมไม่รู้แต่รู้คือน่าจะใช้ได้
จริงเหรอ
ฉันจะลองทำสูตรใหม่นะเพื่อน
โอเค
โอเคนะ ไม่ได้ด่ากันใช่ไหม โอเค สูตรใหม่ก็สูตรใหม่เนาะ สูตรไหนฉันลองกินไปแล้วไม่อร่อยหรอก อ้าวไปซื้อของมาอีกแล้วเหรอเพื่อนไม่อร่อยเหรอเพื่อน
ใช่
โอเค เอามาแล้วล่ะจ้า โอเค นี่ยาที่ฉันทำมามันน่าจะอร่อยกว่าสูตรเดิมนะ
โอเค
ใช้ได้อยู่ไหมไม่รู้แต่รู้คือน่าจะใช้ได้นะ มันใจน่าจะใช้ได้ อือฮึได้นะเพื่อน คุยกันต่อคุยกันต่ออือฮึใช่รสเนี้ยอร่อยมากฉันบอกเลยแบบอร่อยกว่าอันที่แล้วอีก
จริงเหรอ
ไอคนนี้มาจากไหนนี่เธอรู้จักมาเขาไหม
ไม่นะ
อ๋อไม่รู้จักเหรอโอเค เธอเอายานี้ไปนะเพื่อน เราจะได้ดูว่าถ้ามันเกิดการทดลองผิดพลาดอ่ะเธอโดนแน่
โอเค ไม่ผิดพลาดหรอก
โดนยังไงอะไรอย่างนั้นเหรอฉันไม่บอกเธอหรอก เอาไปทดลองต่อเลยตามสบาย ทดลองต่อว่ามันจะได้เกิดอะไรขึ้น ขอให้มันไม่โดนระเบิดก็พอ เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หน่อยเธอฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนั้น ไม่ต้องกรี๊ดนะ มันไม่เจ็บขนาดนั้นหรอก หุบปากซะ ไม่ต้องกรี๊ด เฮ้ย กลัวอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่นิดเดียวเอง <laughs> มันช่างตลกซะเหลือเกิน บายนะ เดี๋ยวฉันกลับมารับนะเพื่อน เดี๋ยวฉันกลับมารับนะ อีก2 นาทีฉันจะกลับมารับนะ <sighs> เดินออกจากถ้ำนี้ ฉันบอกเธอแล้วไง ถึงฉันจะเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกระต่าย แต่ฉันก็ไม่หน้าตาน่ารักเหมือนกัน ฉันบอกเธอแล้วว่าอย่าทำ ฉันมารับเธอแล้ว ไปแล้วนะบาย <laughs> แต่ อุก็ยังฟื้นกลับมาได้ เรื่องยังไม่จบ รอ เดี๋ยวเขาน่าจะได้ล้างแค้นคนที่ฆ่าเขาไป